ให้ท่านทักษิณกลับมาจังเลยอ่ะนะอยากไหมนะ เออ
เอาเร็วลุงแปลกเร็ว
อ่ะค่ะ อ่ะ อ่ะมาใครจะขึ้นป้าแขกลุงแปลกอะไรขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมากันเยอะๆเลยมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวมาด่ากันเองนี่แหละมานะ
เอาเชิญพี่แขกด้วยเอาเชิญพี่แขกด้วยอีกคนหนึ่งเอาอ่ะ
พี่แข กขึ้นมา พี่แขกจะปีนเข้าข้างหน้าหรือจะขึ้นบันไดมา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 
มาพี่แขกมา
เออ
อ่ะ
มามา มาขึ้นมาให้เต็มเวทีเลยมาเลยมาด่ากันเองเนี่ยแหละ
นะ
เออไม่มีตัวเดียวเหรอเอออ๋อนี่ตัวหนึ่งอ่ะ
สองตัว
อ๋อมาช่วยกันด่ามาช่วยกันด่าแม้ขอบคุณมากเลยมาช่วยกันด่า
แล้ว ที่เรามานี่เราจะมาด่าอีปองตองแปดกัน
ลุง เออ
มันต้องเจอกับลุงแปลกตองเก้าใช่ไหมครับพี่น้อง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่า
มันมาด่านายกเราด่าได้ยังไงวะ
นี่จริงๆนะลุงแปลกรู้ไหมว่ามันบอกว่านายกต้อง repair แม่มันนะขายกไม่ค่อยขึ้นนะแม่มันหน้า
เออ
repair นะใช่ไหมเนาะแม่มันหน้าส่งไป
ใช่
repair
ใช่
นะขายกไม่ขึ้นยังอยากอยู่เลยอ่ะเออนะเนี่ยใช่ไหมป้าแขกนะ
ครับ นี่เรารีบ พอรีแพ้เสร็จพอ
เออจ๋า เออมันบอกมันจะตัดคอเอาอิโต้ไปฟันคอ
พอ ใช่ถ้ามีเลือกตั้งมันก็จะตัดคอวันที่สอง
ไม่ จันสาอันนี้เป็นของลุงแปลกเขาเอ้ยปองเนี่ยอย่าไปว่าของลุงแปลกเขา เออ
ถ้าตัดคอแล้วพี่น้องจะเอาคอนไว้ที่ไหนวัดไหนก็ไม่มีใครเอาอยู่แล้วใช่ไหม
เออ ใช่ใช่เย่
ไว้
เมื่อวานนี้เลือกตั้งนะลุงแปลกมาขอนิดนึงนะ
เชิญครับ
ขอแจมนิดนึงนะเลือกตั้งใช่ไหมเสร็จแล้วก็จะมีไอเนี่ยหน่วยม้าไวของมันนะไม่ใช่ของเรานะหน่วยม้าไวของมันนะวิ่งมาปั๊บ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 เลย
ครับ
นะเสร็จแล้วพี่สุชินอยู่พีนะ
ครับ
ท่านเป็นอดีตอบต.ท่านก็ไปนั่งรักษาการอยู่ที่หน่วยวัดกิ่งแก้ว
ครับ
โทรมาเนี่ยพี่แมวถามทำไมเหรอตื่นเต้นเลยอะไรเหรออันนี้เนี่ยมันมีมานะวัยรุ่นมันมานะมันมาถึงนะเลยมันมีธงชาติด้วยใส่ข้อมืออะไรเรียบร้อยเลยมันมาถามเอาหนูทำไมมานี่หนูกล้าใส่ข้อมืออย่างนี้เหรอ
ครับ
ขนาดป้านะแดงป้ายังไม่กล้าใส่เลยโอ้ยผมไม่กลัวหรอกเพราะผมอะมาสายพระเพลิง
ครับ เมื่อวานก็เหมือนกันผมไปเลือกตั้ง
<laughs> มานะจ้ะ
ก็ไปเจอ พอเดินมากลางทางก็ไปเจอไอ้นกหวีดแม้มันเป่านกหวีดใส่ผมใหญ่ปี๊ดปี๊ดปี๊ดบอกกูไม่ใช่ชื่อไอ้ปี๊ดนะเว้ยกูชื่อไอ้แปลกไอ้ชิบหาย
เออ เออ นะ เออ <laughs> นะ
ผมตบนกหวีดเข้าปากนะ
นะ เออ
ออกตูดไปเลย
นะ <laughs> นะเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆนะเฮ้ยพี่แขกมีอะไรเจออะไรแปลกๆไหมอ่ะลองว่ามาด้วยอ่ะ
นะ
ไม่เจออะตอนนี้กำลังเจอแปลกๆยืนอยู่ข้างๆ
<laughs> วันนี้ลุมไหมลุมนะเออ
ก็เราจะเข้าประเด็นการเมืองกันไหมพี่แมว
ประเด็นการเมืองไปเลย
เอาอีกเหรอเมื่อกี้บอกมายมไฟเนี่ยขอสกา
เอาพี่แขกอันนี้เลย
การเมืองอีกแล้วอ้าวลุงแปลกไปไหนอ่ะ
ลุงแปลกจะรีบไปทำอะไรแปลกๆที่ไหนอีกล่ะ
ไปแปลกที่ไหน
มาช่วยกันแปลกๆหน่อยสิ
จ้ะ
ยืนใกล้ๆสาวๆแล้วมันสั่น
มา สั่นสั่นแล้วมันสั่นแล้วมันสู้ไหม
ก็ไม่มีอะไร แมว
นะจ้ะ
ก็ไม่มีอะไรติดใจ
นะ ใช่
ในคำพูดของไอ้เมือกอ่ะ
เออ อ่าอ่า
คือมันบอกว่าประเทศชาติเสียหายแค่นี้ไม่เป็นไร
เออ เออไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะกูถามมึงหน่อยนะ
แม่มันรวย
ไอ้คำไม่เป็นไรเนี่ย
เออ
งบประมาณทั้งหลายที่
ใช่
เอามาลงเลือกตั้งหรือว่าหมดไปในการที่มึงมาทำลายพวกกูเนี่ย
ใช่ เออ ใช่ ใช่
เศรษฐกิจหยุดชะงัก
หยุดหมด
สังคมแตกแยก
หยุดหมด
ฮะ พี่น้องต้องมาเป็นศัตรูกันจากเคยยิ้มให้กัน
ใช่ ใช่
จะต้องมาเอาอาวุธมาประหัตประหารกันเนี่ย
เออ ใช่นี่แหละ
ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากใคร
ใครทำ
ใครทำ
มึงเปิดหน้ามาได้แล้ว
มึงไม่เปิดเขาก็รู้พี่แมวเขารู้แล้ว
เหรอจริงไหม เหรอ
ไอ้บอกว่ามือที่มองไม่เห็นไม่ต้องบอกเขารู้
เอ้ย เฮ้ย เหรอจริงๆอ่ะ
รู้หมดแล้ว
เฮ้ยทำไมมันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ก็นี่คือคำตอบอ่ะ
เหรอโอ้โหเฮ้ยมันเล่นกันแบบนี้เหรอพี่แขกเหรอโอ้โห
ใช่ ก็พี่แมวเข้าใจไหมคือแบบว่า ถามหน่อยงบประมาณทั้งหลายที่มึงไป
เออ เออ
ทำลายประเทศชาติปิดศูนย์ราชการปิดนู่นปิดนี่เฮียอะไรเนี่ย
เออ เออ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  มันบอกของมัน
เงินมึงใช่ไหม
มันบอกของมัน
ถ้าเงินมึงอยู่ไปเลยอีก3
เออ
เดือนอีก 6 เดือนอีกปีหนึ่ง
เออ มึงอยู่ไปเถอะ
ไม่เป็นไร
เออ
ไม่เดือดร้อน
แรกๆนะแบงค์หมื่นเออเออเป็นปั้นๆนะเป็นหมื่นเป็นแสนนะกระจุยใส่ให้มันนะ
ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ปั๊บเอง
<laughs> เดี๋ยวนี้ปั๊มเองละ <laughs> ปั๊มเองละเดี๋ยวนี้ปั๊มเองละ
แล้วก็ เป็นสัมภเวสีเดินแม่งแถวสำเพ็งแถวเยาวราช
อืม ใช่ นี่ ปกติอินเดียเยอะที่สุดนะตอนนี้กลายเป็นประเทศไทยเยอะกว่าอินเดียอีกนะโอ้โห
เยอะที่สุดขอทานเยอะอ่ะ
ท่านทักษิณกลับมาเหอะจะได้มาบริจาคขอทานพวกนี้
ไม่พี่แมวและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย
<laughs> จ้ะ นะ
เสือกเอาสีแดงเราไปอีกแล้ว
โอ้โหสุดยอด
กูเรียกสีมึงเนี่ยฮะ
ใส่ ใส่ขึ้นเวทีเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เนี่ยมึงบอกคนเสื้อแดงเนี่ยโง่ควายแดงแต่ไม่รู้ตอนนี้ไอ้ควายแม่งมาสวมรอยควายแดงอย่างกูอีก
<laughs> เออนะ เออ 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 โอ้โห ของเราอะควายจริง
ไม่รู้จะตอบแม่งไง
ไถนาได้แต่นั่นไอ้เหี้ยควายอะไรก็ไม่รู้เออนั่นแหละนะ
กูควายแต่กูรู้ภาษาคนใช่ คือแบบยังไงอ่ะ
เออจัดให้มันจัดให้
คือพี่แมว
นี่
คือพวกสัมภเวสีนี่คือเป็นพวกเดรัจฉานชั้นต่ำ
ใช่ เออ
ซึ่งไม่รู้ภาษามนุษย์
เออ
แต่ไอ้เฮี้ยนี่มันต่ำยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานน่ะ
นี่ สะใจอ่ะกุดจีนที่ผ่านมายายซิมยายจอยายเจเฮียอะไรอ่ะนะ
สะใจ
สะใจเป็นไงอ่ะของมึงขายไม่ได้นะ
ตอนนี้เริ่มเกากระบาลแล้ว
เริ่มเกาแล้วอีเวน
ไอ้ห่านี่
เออ
หนูรับไอ้โปสเตอร์ที่เยาวราช
เนี่ย ใช่
ทุกครั้งใช่ไหมเวลาไปเอาของโอ้ยสนับสนุนท่อน้ำเลี้ยงเอาน้ำเอาอะไรไปให้
อ่า อ่า นะ เออ เออ
พี่และลูกน้องมันเนี่ยแดงหมดอีสานแต่บอกพี่แขกเตือนหน่อยสิเตือนหน่อยสิหมดไป2 ล้านแล้ว
เออ แดงหมด เออ เตือน
บอกว่าให้มันหมดต่อไปเหอะใช่
<laughs> ให้มันหมดไปไปเตือนทำไม
เตือนทำไมก็ยัง
กระจายออกมาบ้างใช่ไหมเออ
ใช่ไม่พี่แมวตอนนี้เมียบ่นแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูแม่งไอ้เหี้ยปิดนู่นปิดนี่กูขายของไม่ได้เริ่มด่าแล้วตอนนี้เริ่มด่า
เออ ใช่ เออ เออมึงก็บอกแม่มึงสิ
ก็พี่แมวคือว่า
บอกแม่มึงเจ
ตอนเนี้ย คนที่เขาจะกระทืบมันก็คือคนที่เขาบริจาคมันเนี่ยแหละ
ใช่
รออีกรอจองกฐินจองผ้าป่าไว้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็นั่งดูเฉยๆ
ใช่ ใช่ นั่งดู
เราไม่ต้องกลัวเราไม่อดตายเราคนขยันพี่แมวใช่ไหม
ไม่ต้อง ข้าวเหนียวปั้นหนึ่งอิ่มแล้วจ้องว่าพี่ข้าวเหนียวนะเขาจะย่างสุกก็ยัง
ใช่ ใช่
กินเข้าไปก้อนหนึ่งก็อิ่มไปยันพรุ่งนี้ครึ่งวันเลย <laughs> เนี่ยเราไม่ต้องกลัวใช่ไหม
ใช่
เราเอากินพอเพียง
หากินเป็นหากินเป็นแต่ไอ้เหี้ยพวกนี้มันขอทานแดกเนี่ย
เราเดินตามรอย เราเดินตามรอยพระเจ้าอยู่หัวนะเศรษฐกิจพอเพียงพอเพียง
และตอนนี้ กี่ พี่แมวใช่เศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็อยากจะถามมันตอนนี้กี่เวทีของมันเนี่ยเหลือสองเวที
ใช่ ใช่ ยุบแล้ว ยุบแล้วคนน้อย
อ่า มึงเอาสตีนมานับดินับหมดรับรอง
เนี่ย เนี่ยทำไมรู้เปล่า
หมาเหงาค่ะกลางวัน
เอ้ย นี่ไอ้นั่นน่ะจิตอาสาที่เป็นกาดนะอีวันที่เมื่อวานเนี่ยนะโคตรมันเลยนะก็ดูแลกันทั้งหมดเลยนะในสมุทรปราการโทรกันเนี่ยทุกนาทีเลยนะมันมากต้องขอขอบพระคุณนะทุกท่านที่เป็นจิตอาสานะ
พี่น้องน่ารักมาก
วันเลือกตั้งนะขอให้ท่านมีแต่ความสุขและขอให้ท่านรวยๆยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะที่ท่านรักประเทศไทยข้างล่างตบมือให้จิตอาสาหน่อยเซ
ของเรา เข้มแข็ง เข้มแข็งแข็งแรงมากจิตอาสาเรา
เย่นะ ขอบคุณเนี่ยข้างล่างนี่ข้างล่างมืดฟ้ามัวดินเลยเนี่ยนี่ประมาณ
ใช่น่ารัก
700-800 คนนะเนี่ย
จ้ะไม่พี่น้องบางคนไม่รู้ไงพี่แมว
นะ จ้ะ
ก็ยังไม่สายนะพี่น้องออกมานะคะวันนี้เรามีเวที
จ้ะ นะออกมานะออกมาเรามีเวทีนะเรามีเวทีออกมา
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะฉลองใหญ่
ใช่ใช่
คือว่าคำตอบนี่เรานอนกระดิกขาอยู่ในมุ้งได้เลย
แต่ พี่แขก แต่ไม่มันเลยว่ะเขาใส่ชกกับเด็กอนุบาล โอ้โหโคตรเซ็งเลยอ่ะ
ใช่ใช่
วัยรุ่นเซ็งอ่ะ
แม่งมวยคนละรุ่นอะ
มวยคนละรุ่นเลยอ่ะโอ้แล้วไปชกกันนะนี่แล้วบางคนนะแจกหัวละพันนะรับเงินหมาพา
หมาเหงา กาเบอร์กูกาเบอร์กู
กาเบอร์ 15 <laughs> รับเงินหมากาเบอร์กู
ก็บอกแล้วว่าสลาดกูแดกข้าวใครให้กูเอากูไม่ได้ขอแต่กูจะเลือกใครมันอยู่ที่สิทธิ์ของกู
นะ เนี่ย ใช่ไหมใช่ไหม นี่แล้วในเขตใครไม่รู้นะแต่ในเขตแมวนี่แมวคุมหมดเลยนะต้องขอขอบคุณนะ
ทำไมอ่ะ
hardcore แล้วก็ท่านสารวัตรวรภพบางแก้วนะสุดยอดเลยนะตบมือให้สารวัตรบางแก้วหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะและเจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะทำงานกันอย่าง
นะพร้อมกับผู้กำกับนะคะ นะ แล้วก็ทุกๆเขตด้วยนะทุกๆเขตด้วยนะเสียงตบมือนะ
เหน็ดเหนื่อย ผ่านพ้นไปด้วยดี
ได้สุดยอดนะ
ก็แบบนี่แล้วมาประกาศอีกแล้วนะไอ้เหี้ยเมือกมันบอกว่าไงรู้ไหมพี่แมว
มันจะเอาอะไรกัน
จะยกระดับอีกแล้ว
อุ้ยเอาอีกแล้ว
ว่ายกเหี้ยอะไรมาทุก
แหม ไอ้เหี้ยกูให้มึงไปจนหมดแล้วมึงจะเอาอะไรอีกอะฮะ
ยิ่งยกมันยิ่งเหลือนิดเดียวยิ่งยกยิ่งเหลือสองเวทีตอนนี้
แม่ง เฮ้ย มันเอ้ย มันจะเอาแบบหนังจีนบอกเขาเรียกเก้าอี้มังกรละมั้งไอ้เหี้ยนี่จะขึ้นนั่งเก้าอี้หนังไอ้หนังจีนแล้วเนี่ย
เมื่อคืนนี้มันแหกปากพี่น้องเราจะยกระดับ
นะ โอ้
คือมันเอาทุกเวทีมารวมกันเนี่ยเหลือสองเวที
นะ โอ้โห เหรอ
มองดูพี่น้องอย่าไปตกใจนะนับได้
นับได้ไหมนับได้เอาไปแทงหวยงวดหน้า
พี่แมว นับได้ ได้นับได้
ใช่ไหม
ก็ให้มึงยกไปเลยให้มึงยกทุกวัน
นี่แหละ นี่แหละ
ยิ่งยกมึงยิ่ง
ใช่
เหลือนิดนึงยิ่งยกยิ่งเหลือนิดเดียวอะยกไปเลย
นี่ ก็มันบอกแล้วไงมันบอกป้าแขกนะ พี่ก็ให้โอ้ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะขอ
อ๋อขอบคุณค่ะ อาม่าอังเปาขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะขอให้รวยๆนะคะขอให้รวยๆค่ะ
พี่แมวด้วยขอบคุณค่ะอาม่าขอให้เฮงเฮงปีใหม่
ค่ะขอให้รวยๆค่ะ โอ้โหขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ซินเจียยี่อี
เสียงลีหัวใช้
ที่นี่หัวใจ
<laughs> เราได้เหมือนกันนะ <laughs> อาศัยคำข้างบ้านเข้ามา
กินดีอยู่ดีเป็นหนี้ไม่จ่ายอย่างนี้ใช้ไม่ได้
<laughs> โอ้โหนะเอาอีกไหมที่เป็นหนี้ไม่จ่าย
ค่ะ ไม่ได้
<laughs> นะ
ไม่ให้ไม่ตาย
พอดีวันนี้พอดีใส่เสื้อมีกระเป๋ามาเงินไม่หล่นหาย <laughs> นะเนี่ยแหละนะพี่น้องเรานะพี่น้องพี่ป้าน้าอาก็ทุกคนก็ไม่ทิ้งพวกเรานะบนเวทีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะอยากให้ทุกคนเนี่ยขึ้นมาพูดมีอะไรก็แล้วเราก็มาแลกเปลี่ยนมาระบายนะ
ระบายเราแบบ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ใช่เดี๋ยว
เห็นต่างได้
คุยเรื่องยก
คิดต่างได้แต่เราไม่แตกแยก
ใช่คุยเรื่องยกระดับหน่อย
ยกระดับอีกแล้ว
นะยกระดับอีกแล้วนะ
ยกยิ่งเอาตีนนะ
ยก <laughs> นะให้มันยกเข้าไป
คือน่ะ
มึงอยากได้เก้าอี้อะไรมึงก็เอาเข้าไปนะ
ไม่พี่แมวเขาบอกคนเรามันยิ่งดิ้นแม่งก็ยิ่งเหมือนเขาว่า
ยิ่ง
อะไรอ่ะ
แล้วตอนนี้
มันยิ่งพันตัวเองอ่ะ
พี่แขกเห็นไหมเกมของมันเนี่ยนะเกมของอีพระเพลิงเนี่ยเป็นไงตอนนี้มันเริ่มแบบ
หาทางลงไม่เจอ
อะไรก็ไม่รู้
สับกระส่ายไฟธาตุจะแตกอ่ะ
ไฟท่าจะแตกอ่ะ
พี่แมวอาการของคนไฟธาตุจะแตกนี่มันแบบไม่รู้อะไรแล้วนะ
น่ะมันเป็นอย่างนี้แหละ มันเหมือนคนเขาเรียก
ตรีทูตแล้วก็ขั้นตรีทูตไง
คนจะหมดประจำเดือนหรือว่าอะไร
เลือดจะไปลมจะมาอะไรแบบนี้ไวทองก็ไม่ใช่แต่อันนี้อาการแบบไฟธาตุจะแตกกูจะอักเป็นเลือดน่ะ
เลือดจะไปลมจะมาเนี่ยนะใช่ นี่แสดงที่พูดนี่อีตุ๊ดใช่ไหม
ใช่
อีเสรีเนี่ย
อีดอกเนี่ย
<laughs> เขาไม่ให้พูดหยาบ
มันยังสับสน
วันนี้ไปทั่วโลกเดี๋ยว
ขอโทษ คือมันยังสับสนในเพศกำเนิดตัวเอง
นะ มันยังไม่รู้เลย
ใช่หลุดออกจากมดลูกก็ยังไม่รู้ว่ากูเพศหญิงหรือเพศชาย
มี อะไร เอาลูกเขยทำผัว
ยังสับสนอยู่ใช่ หาไม่ได้แล้ว
ขนาดขาแข้งไม่ดีนะน่ะขาแข้งไม่ดีแล้วพยายามหาจังเลยอีเหี้ยผัวฮะ อีตุ๊ด <laughs> นะเราไม่เก่งเหมือนอาจารย์นุ้ย
ไม่คนนี้พวกนี้เขาชอบประตูหลังอ่ะคือประเภทแบบสับสนในเพศกำเนิดตัวเอง
นะ นะ เรา เนี่ยเดินนะยังเดินยังยกขาไม่ได้จะไหวเลยโอ้โหตายแล้วมึงจะเอาท่าไหนวะเนี่ย
หา
<laughs> คิดไม่ออกเลยอ่ะคิดไม่ออกเลย
แล้วก็พี่แมวหนูก็จะอันนี้ไม่ได้ว่าไม่ว่าคนที่เลี้ยงหมาพี่แมว
แหมอีเวนนะ ว่า ไม่ต้องว่าไม่ต้องว่า
คือไอ้พวกเคี้ยนี่มันชอบแบบประเภทแบบ
ใช่
พวกนี้มันวิปริตนะเขาเรียกสภาพจิตผิดปกติ
ใช่ไหม
มันเป็นเยอะเมืองนอกเป็นเยอะอย่างไอ้พวกมนุษย์สเมลอะไรพวกเนี้ย
นี่
มันจะสำเร็จความใคร่โดยการสูดดมไอ้สิ่งโสโครกอะไรพวกเนี้ยมันชอบมันจะมีความสุข
เหรอ แต่ ลุงแปลกบอกว่ามันจะผูกคอเนี่ยวันสองวันเนี่ย
ไม่ผูก เราโอ้พี่
ไม่ผูกอีกแล้ว
คนพันนี้ลิ้นมันกี่แฉก
โอ้โหตาย
แหกปากมันดูซิว่าลิ้นมันกี่แฉก
อุ้ยอย่างนี้มันก็บวกกระตะกรวดบวกตะเข้เนี่ย
แล้วก็อีปองมันบอกมันจะปาดคอตายปาดที่ไหนเมื่อวันนั้นมันรีบมาใช้สิทธิ์ก่อนเลย
โอ้โห
มาเร็วกลัวเจอโจทย์รีบมารีบไปใช่
เหรอ เนี่ย แต่ที่จริงมันสั่งลุงแปลกนะเป็นกาดมันนะ ไอ้ปองนี่มันรักลุงแปลกนะ ลุงแปลกก็รักไอ้ปอง
ชอบของแปลกๆชอบของแปลกๆ
ชอบของแปลกๆก็จัดให้ลุงแปลกเข้าไปลุงแปลกก็ชอบนะเขาชอบแบบเนี้ยจริงๆแล้วโดยชาติกำเนิดของมันนะคุณปองตองแปดนี่เขาพูดเพราะนะ แต่ตอนนี้นะเขาเหมือนเป็นเหมือนผู้นำที่
ตอนนี้เขาเรียกไอ้เมือกว่าพี่แล้ว
ปาก ปาก แหมปากอะไรปากเลวอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยนะทำให้เด็กตอนนี้นะเด็กนักเรียนอะไรนะพูดตามแบบโอ้โหสกปรกมากเลยคำพูดแต่ละคำที่สกปรกนะก็บอกอย่างที่พูดนะมึงบอกว่า
คือ
repair นายกอะนะมึงเอาแม่มึงอะ
เอาไปแม่มึงก่อน
เอาแม่มึงอะไป repair ก่อน
หลวมตอนนี้แบบ
<laughs>
อย่าสิ่งไหนที่มึงทำมึงกล่าวหานายกกูนะพวกมึงทั้งนั้นนะนายกกูน่ารักเป็นผู้หญิงที่แบบโอ้โห lady แบบ
แม่ แต่ ใช่ พี่แข
lady first
กเชื่อไหมว่าเราสองคนเนี่ยสู้ขนาดไหนถ้านายกยิ่งลักษณ์เราเป็นอะไรไปแผ่นดินนี้นองเลือด
แน่นอนพี่แมว
นองเลือดตบมือหน่อยเซให้กับตัวเองโอ้โหเห็นไหม
นะ ใช่ เป็นนายกกูเลือกของกูมาเลือกมาด้วยใจอ่ะพี่แมว
นะ เราเลือกมา
อยู่ๆนี่มาบอกอีกแล้ว
ว่า
แม่งจะล้มจะ การเลือกตั้งวันนี้จะโมฆะก็เอาสิมึงโมฆะเลย
ใช่ จะ จัดไป จัดไป
กูถามหน่อยงบประมาณนี้ครบพ่อคนแม่มึงจ่ายเหรอและของมึงเหรอ
เพราะ เอารู้ได้ไงอ่ะ
กูถามหน่อย
รู้ได้ไงเขาบอกคุณแม่มันจ่าย
ไม่ใช่พี่แมวมันบอกว่าจะเป็นโมฆะ
ใช่
ไอ้เหี้ยสมชายปากหมาตัวดีมึงระวังเดี๋ยวเสร็จศึกครั้งนี้กูจะไปเยี่ยมมึงนะมึงอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปก่อนนะ
เฮ้ยจะเอามาทำผัวดิ
แน่นอน
<laughs> พี่แขก
ไอ้พวกนี้มันหน้าชายกระโปรงผู้หญิง
ที่จริงเราเล่นอยู่กับลุงแปะก็ดีนะได้ไปเล่นสมชายอีกเนี่ย
กัด ไม่ใช่หนูเห็นหน้ามันแล้วพี่แมวหนูเจ็บปวด
ไม่เหลือ ไม่เหลือ ไม่เหลือไม่มั่ง <laughs> จ้ะ
หนูเจ็บปวดโทรทัศน์หนูกลัวมันจะต้องล้มไปอีกหนูเกลียดมันที่สุด
นะ นะ จริงๆแล้วเนี่ยนะไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นประธานกระทิงแดงหรือเปล่าไม่รู้นะ
อดีตมันนะใช
อดีตใช่ไหม่ เนี่ยนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะ ทุกท่านก็จำไว้มันเนี่ยหมดเวลาอีกแล้ว
มาไล่แล้ว
มาไล่แล้วเนี่ย นะ
มาเฟียมาไล่แล้วเจ้าของที่
นะ นะแต่ตอนนี้ก็พวกเราสบายใจแล้วเนาะวันนี้ก็เครียดกันพอสมควรแล้วนะ2
จ้าพี่น้อง จ้า
วัน 3 วันก่อนเลือกกับหลังเลือกวันเลือกหลังเลือกนะเครียด
กิน โอ้โหก็บอกแล้วพี่แมว 6,000 กว่าหน่วยเลือกตั้ง
ใช่นะโอ้โห
แล้วมึงมีอยู่แค่หยิบมือเนี่ยมึงกระจายมาเลยมาเป่านกหวีดใกล้ๆกูบอกแล้วกูโลกขวัญผวา
นะโอ้โห เนี่ย นะ ใช่ วันที่23นะพี่แขกนะ
นะ มาเหอะ
จิตอาสานะคนเดิมนะคนเดิมนะคนเดิมนะ
มาไวด้วยโอเค
ช่วยกันดูแลหน่วยเลือกตั้งนะคนเดิมนะ23ใช่ไหม
ไม่ต้องกลัว 23
23นะ 23นะ
ประกาศผลแล้ว
ช่วยกันดูแลหน่วยเลือกตั้งนะ
ผล
แล้วเบอร์นั้นนะยังใช้อยู่กับเราได้ไม่สามารถที่จะออกอากาศได้นะคะไม่สามารถออกอากาศได้ประเดี๋ยว
ใช่ คำตอบมันอยู่ในใจเราแล้วพี่แมว
นะมันอยู่ในใจนะ
บอกเบื่อไม่อยากเล่นกับเด็กอนุบาลเดี๋ยวหาว่าละแกพี่ละแก่น้องอีก
นะ นี บอกไม่อยากจะเล่นเนี่ยเราก็พยายามเล่นเนื้อ <laughs> โกมวนเนี่ย <laughs> นะเนี่ยเล่นเนื้อโกมวนดีกว่าเราไม่เล่นเด็กๆแล้วไม่เอาละนะ
นี่คนนี้แบบว่า
นะ
แบบว่าหน้าปฐม
นะ แล้ว หน้าปฐมใจไปบาซิล
ใจวัติ
นะเนี่ยต้องขอขอบคุณนะพ่อแม่พี่น้องนะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ถ้าท่านมีเวลานะออกมานะออกมากันเรื่อยๆนะออกมาพรุ่งนี้เรามีเวทีหรือเปล่าของมวลพรุ่งนี้ไม่รู้นะก็คอยฟังนะทุกท่านที่ฟังนะขึ้น
บอกล่วงหน้าก็ดี
90.25 กับ 104.10 นะคะคอยฟังกันนะคะคอยฟังนะค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้ยอะไรเนี่ย
คุณแม่ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ข้าวแก้วขอให้
โอ้วันนี้ได้แต่เอีย
มีกลับไปอีกร้อยเท่าพันเท่านะคะ
ค่ะนะคะขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะนะคะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ได้
วันนี้ก็
วันนี้ได้ค่าน้ำมันลดละได้ค่าน้ำมันละ
ซินเจียยู่อีซินนี่หัวชายนะ
ค่ะเช่นเดียวกันนะคะขอให้
โชคดี
คุณแม่มีแต่ความสุขนะคะ
อ่างเปาตรวจ ค่ะ
จ้ะ
ทุกๆคนนะ
คุณแม่อย่าอยู่นานนะอยู่แค่104
พี่น้องเราน่ารักหมด
ปีพอนะ
อย่าฝืนธรรมชาติแบบบางคนไม่เอา
<laughs> ไม่ฝืนหรอก ไม่คุณแม่จ่ายตังค์ดีอยู่นานๆจ้ะเดี๋ยวลุงแปลกขึ้นมาลุงแปลกขึ้นมานะ
ค่ะ ค่ะก็ขอล่ำลาพี่น้องไปเพียงแต่เท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะเท่านี้นะคะต้องขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ